ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอค่ำคืนที่บ้าคลั่ง ต่างคนต่างพูดไม่ออก ได้แต่มองตาเท่านั้น แมนยู เอาเรื่อง สาม นาทียิง สอง ลูก การ์นาโชเล่นดี มีทีเด็ด วูบวาบดีจริงๆ ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาเกมกับลิเวอร์พูลเกิดเรื่องราวมหา epic แพ้วันไหนไม่แพ้ มาแพ้วันที่แมนยูชนะซะด้วย มิโตมะเล่นแบบนี้ ย้ายมาสวมเสื้อสีขาวแถวๆลอนดอนเหนือไหมครับ ลูก สาม ของเวลเบกนั้นสุดจัด มหาเทพ comeback แล้ว เริ่มกันที่ดาร์บี้แมนเชสเตอร์หยุดเขาไม่อยู่จริงๆ ไอเดียบ้าๆที่เขาคิดเริ่มแผลงฤทธิ์แมตช์ที่แล้วพวกเขาโดนถล่มมา หกสาม วันนั้นแฟนแมนยูบอกครึ่งหลังเราจะชนะก็ว่ากันไปฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากครับ เล่นเข้าใจกันมาก คาเซมิโร่ยังโชว์คลาสไปแบบน่าชื่นชม เฟร็ดขยันเล่นซะด้วย ก่อกวนการทำเกมของซิตี้ได้เยี่ยม อีริกเซนกับน้ำหนักเท้าที่แม่นยำ กลางแมนยูไนเต็ดเล่นได้เยี่ยม บรูโน่กล้าได้กล้าเสีย บนความสร้างสรรค์เล่นแบบโคตรสู้ ครึ่งแรกแกนกลางแกร่งมาก ตัดสายพานลำเลียงได้ชะงัด ปล่อยให้ซิตี้บุกมา แล้วก็สวนกลับได้น่าหวาดเสียว ฮาแลนด์เงียบกริบเลยวันนี้ ไม่ได้โอกาสจะจะเลยครับ บอกเลยว่าถ้าฮาแลนด์วิ่งไปเข้าห้องน้ำคาเซมิโร่ก็น่าจะไปยืนฉี่ข้างๆด้วยอ่ะ ตามเป็นเงาทั้งเกมเลยอีเวนแมนซิตี้มีโอกาสไม่มากในครึ่งแรก ฟิลโฟเดนเล่นไม่ค่อยออกเลยครับวันนี้ โดนวันบิซาก้าโฉมใหม่จับใส่กระเป๋า แต่พอมาในครึ่งหลังเกมดูเปิดมากขึ้น กรีลิชลงมาปั๊บได้เรื่องเลย เดอะบอยเปิดมาให้โขกจังๆ ซิตี้ปลดล็อกได้ก่อน แฟนแมนยูมีความกลัวในใจเหมือนกันว่าจะโดนลูกสองไหม หาเป็นเช่นนั้นไม่ครับ พอได้ลูกตีเสมอที่น่ากังขา ก็ว่าไปตามกติกาครับ ดูจังหวะแล้วแรดฟอร์ดเหมือนจะเล่นแต่ไม่เล่น เขาดูตั้งใจแต่ไม่ได้เจตนา ในพริบตาบรูโน่สอดมาเสยเข้าให้ แน่นอนว่าความเป็นธรรมในจังหวะนี้ต้องเป็นที่ถกเถียง สกอร์บอร์ดขึ้นเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งคาเซมิโร่ได้แอสซิสต์อีกแป๊บเดียว เรื่องราวเมื่อกี้มันจะคืออะไรก็ตามแรดฟอร์ดไม่สนแล้วครับ การ์นาโชถวายพานให้แรดฟอร์ดยิงได้เอง แมนยูแซง สองหนึ่ง การ์นาโชลงมาเป็นไม้ตายเด็ดของเทนฮากทำได้ดีมาก แรงเร้าใจไอ้หนุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ใครเป็นแฟนน้องๆ ติดตามตัวเทพไว้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเรื่องราวมาเล่ากันแมนเชสเตอร์ is red ทำแต้มไล่จี้ซิตี้คะแนนเดียว สปิริตในทีมมีสูงมาก ทีมของเทนฮากเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมตลอด เก้าสิบ นาที สู้จนกลับมาชนะได้ หากเป็นเช่นนี้ หากเล่นกันแบบนี้ มีลุ้นแชมป์เต็มตัวครับ อาการน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับลิเวอร์พูลแดนกลางยังแก้ไม่ได้ ผู้เล่นบาดเจ็บมากมายยังไม่ฟื้นตัว ตัวหลักหายไปไหนหมด ไบตันมาแบบสดๆ ก่อนเกม มีพิธีต้อนรับแชมป์โลก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กลับมาพร้อมกับความมั่นใจ แม้วันนี้ไม่มีทอซา แต่พวกเขามีซึบาสะเอ้ย มิโตมะแซ่บมากครับตรงริมเส้น เล่นเหมือนไม่ใช่ผู้เล่นเอเชียเลี่ยมบอลความฟิตมาแบบจัดหนักฝรั่งเอาไม่อยู่ อยากให้มาเล่นแถวแถวลอนดอนเหนือจริงๆ เสื้อสีขาวๆอ่ะไม่ใช่ฟูลแลมนะครับ สเปอร์ สเปอร์อยากได้ ไบรตันทำการบ้านมาดีมากๆครับ ต่อบอลกันลื่นๆ เนียนๆ ครองเกมเหนือกว่าลิเวอร์พูลชัดเจน ครึ่งแรกเหนื่อยๆนิดหน่อย ยังไม่มีสกอร์ ก่อนที่ไบรตันจะแสดงงานโหด รัวก่อน สอง เม็ด ลูก สอง ที่ไบรตันยิงได้เนี่ย ยังงามเลยครับ ยิงโคตรยาก และแดนนี่เวลนิซิอุสมหาเทพที่แฟนบอลล้อมาทั้งชีวิต นานๆทีจะยิงที และพี่เป็นอะไรครับ มายิงในวันนี้ เวลเบกได้โชว์จังหวะเหนือดูครับ ลูกยิงนี้ทัดบอลได้ทัดใจมากๆ แล้วก็ยิงเข้าไปตุงๆ เต็ม สิบ ให้ สิบเอ็ด ไปเลย สุดยอดครับ นัดอื่นขอแบบนี้อีกได้ไหม วันนี้กักโปยังไม่เปิดระบบ ยังต้องจับจังหวะของบอลอังกฤษอยู่ เขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยครับ ให้เวลาเขาอีกหน่อยครับ ซาร่าก็โดนจับตายกระดิกไม่ออก คล็อปยอมรับความผิดพลาดลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้เลย เขาก็ยังไม่เปลี่ยนเกม ยังไม่ตัดสินใจจนเข้านาทีที่ เจ็ดสิบ ถึงเสี่ยงเอาเด็กๆลง แต่เขาก็ออกมาขอโทษแฟนๆหลังจบเกม และให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นเกมที่เลวร้ายที่สุดเกมหนึ่งในตลอดอาชีพของเขา วันนี้กองกลางลิเวอร์พูลไม่ไหวจริงๆ ฟาบินโยโดนวิพากษ์วิจารณ์มากๆครับ ว่าเขาไม่สามารถหยุดใครได้เลย เล่นกันสไตล์ช้า พลิกบอลไม่ได้ เล่นเหมือนไม่มีพลังขาดความดุดัน นี่เป็นปัญหาที่ลิเวอร์พูลต้องรีบแก้ครับ ไม่งั้นแย่แน่ๆครับ ฟุตบอลจะสนุกได้มากกว่านี้จริงๆเหรอครับเนี่ย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในคืนเดียวกัน ต้องบอกเลยว่า ต่างคนต่างพูดไม่ออก ได้แต่เม้นกันเท่านั้นครับ คิดอย่างไรในฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมา คนละเม้นครับ เพื่อนๆ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ